เรามาเที่ยวตลาดปาร์คอินนะคะ ตั้งอยู่ที่บางแสน จังหวัดชลบุรี และอันนี้ที่เห็นก็คือขนมญี่ปุ่น ที่มีชื่อว่าโอปันยากิ ซึ่งจะมีแป้งอยู่สองด้าน แล้วก็มีไส้อยู่ตรงกลาง ซึ่งวิธีทำก็ไม่รู้หรอกว่าทำยังไง เพราะไม่ใช่แม่ค้า แต่ว่ามาช่วยเขาขายทุกวัน แต่บอกได้เลยว่ามันอร่อยมาก ไส้ก็มีหลายไส้ ก็จะมีครีมข้าวโพด ช็อกโกแลต คัสตาร์ด มันม่วง เผือก แล้วก็ถั่วแดง แล้วบางวันก็จะมีฝอยทอง ถ้าใครอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหน ก็ลองมาทานกันได้นะคะ ที่ตลาดนัดปาร์คอิน ลืมบอกไปว่าตลาดก็จะมีวันพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าผ่านมาเที่ยวกันก็อย่าลืมแวะนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีไส้ซานตาคลอสด้วย อย่าลืมมาชิมกันนะคะ